กาลาเทียบทที่สามโอ้ชาวกาลาเทียคนเขาใครสะกดดวงจิตของท่านให้เห็นผิดไปได้ทั้งทั้งที่ภาพการถูกตรึงของพระเยซูคริสต์ได้ปรากฏอยู่ต่อหน้าท่านแล้วข้าพเจ้าใครรู้ข้อเดียวจากท่านว่าท่านได้รับพระวิญญาณโดยการประพฤติตามธรรมบัญญตัติหรือได้รับโดยความเชื่อตามที่ได้ฟังท่านทั้งหลายเข่าถึงเพียงนั้นทียวรืพวกท่าน เริ่มต้นด้วยพระวิญญาณแต่จบลงด้วยเนื้อหนังกระนั้นหรือท่านทั้งหลายได้รับประสบการณ์มากมายโดยไร้ประโยชน์หรือถ้าเป็นการไร้ประโยชน์จริงๆแล้วพระองค์ผู้ประธานพระวิญญาณแก่ท่านทั้งหลายและทรงสำแดงฤทธานุภาพท่ามกลางพวกท่านทรงทำเช่นนั้นโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติหรือโดยความเชื่อของพวกท่านตามที่ได้ฟังอับราฮัมเชื่อพระเจ้าและพระองค์ทรงถือว่า ่านนเป็นคนชอบอบรยงไขอให้รู้เถิดว่าเราชนแห่งความเชื่อเป็นบุตรของอับราฮัมอย่างนั้นและพระคัมภี์นั้นรู้ล่วงหน้าว่าพระเจ้าจะทรงให้คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อจึงได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่อับราฮัมล่วงหน้าว่าชนทุกชาติจะได้รับพรเพราะเจา้าเพราะฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ เพราะว่าคนทั้งหลายซึ่งพึ่งการประพฤติตามธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่งเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ไม่ได้ประพฤติตามข้อความทุกข้อที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติก็ถูกสาปแช่งเป็นที่แน่ชัดว่าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยธรรมบัญญัติได้เลยเพราะว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิตอยู่โดยความเชื่อ แต่ธรรมบัญญัติไม่ได้อาศัยความเชื่อเพราะผู้ที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติก็จะมีชีวิตอยู่โดยธรรมบัญญัตินั้นพระคริสต์ทรงไทยเราให้พ้นการสาบแช่งแห่งธรรมบัญญัติโดยการทรงถูกสาบแช่งเพื่อเราเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าคนที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาบแช่งเพื่อพรของอับราฮัมจะได้มาถึงบรรดาคนต่างชาติ ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างจากชีวิตจริงสักเรึ่งถึงแม้เป็นพันธสัญญาของมนุษย์เมื่อได้รับรองกันแล้วไม่มีใครจะล้มเลิกหรือเพิ่มเติมขึ้นอีกบรรดาพระสัญญาที่ได้ประทานไว้แก่อัพรหมและพงพันธุ์ของท่านนั้นไม่ได้ตรัสว่าและแก่พงพันธุ์ทั้งหลายเหมือนอย่างกับประทานแก่คนหลายคน แต่เหมือนกับประธานแก่คนผู้เดียวคือแก่พงพันุ์ของท่านนั่นคือพระคริสต์ข้าพเจ้าว่าธรรมบัญญัติซึ่งมาภายหลังถึง430ปีจะทำให้พันธสัญญาซึ่งพระเจ้าได้ทรงตั้งไว้เมื่อก่อนนั้นเป็นโมฆะไม่ได้เพราะว่าถ้าได้รับมรดกโดยธรรมบัญญัติก็ไม่ใช่ได้โดยพระสัญญาอีกต่อไปแต่พระเจ้าประธานมรดกนั้นให้แก่อับราฮัมโดยพระสัญญา ถ้าเช่นนั้นมีธรรมบัญญัติไว้ทำไมที่เพิ่มธรรมบัญญัติก็เพราะการละเมิดจนกว่าพงพันตามพระสัญญานั้นจะมาถึงพวกทูตสวรรค์ได้ตั้งธรรมบัญญัตินั้นไว้โดยมือของคนกลางที่จริงคนกลางไม่ได้เป็นตัวแทนของฝ่ายเดียวแต่พระเจ้าทรงเป็นหนึ่งถ้าเช่นนั้นธรรมบัญญัติขัดแย้งกับพระสัญญาของพระเจ้าหรือไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอนเพราะว่าถ้าธรรมบัญญัติที่ถูกตั้งไว้นั้น สามารถให้ชีวิตความชอบธรรมก็จะมีได้โดยธรรมบัญญัตินั้นจริงแต่พระคัมภีร์ได้จองจําทุกคนไว้ในบาปเพื่อพระสัญญาที่ตั้งอยู่บนความเชื่อในพระเยซูคริสต์จะถูกมอบให้แก่บรรดาผู้ที่เชื่อก่อนที่ความเชื่อมานั้นเราถูกธรรมบัญญัติจองจําไว้ถูกกักบ,บริเวณไว้จนความเชื่อจะปรากฏเพราะฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงเป็นผู้ควบคุมของเราจนพระคริสต์เสด็จมา เพื่อเราจะถูกชำระให้ชอบธรำโดยความเชื่อแต่เมื่อความเชื่อนั้นได้มาแล้วเราจึงไม่ได้อยู่ใต้บังคับของผู้ควบคุมอีกต่อไปแล้วเพราะว่าพวกท่านทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เพราะว่าพวกท่านทุกคนที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระคริสต์แล้วก็ได้สวมชีวิตของพระคริสต์ด้วยจะไม่เป็นยิวหรือกรีจะไม่เป็นทาสหรือไทยจะไม่เป็นชายหรือหญิง พราะว่าท่านทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเยซูคริสต์และถ้าท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์แล้วท่านก็เป็นพงพันธุ์ของอับราฮัมคือเป็นทายาทตามพระสัญญา